ตลาดกลางเมืองเขลาง ทำไมถึงได้ร้างผู้คนเช่นนี้ สิ้นแล้วความสุขสดชื่น กลับกลายเป็นความขมขื่นของคนที่ใกล้ตาย เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจ เหลือแต่เสียงกระซิบร่ำไห้
หม่อมฉันจึงต้องตัดสินใจปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างของเมืองเขลางไว้
ด้วยการใช้ชีวิตของท่านเองเหรอคำลือ แล้วข้าล่ะ ข้าเป็นถึงองค์หญิงของเมืองนี้แต่กลับไม่มีปัญญาทำอะไร
องค์หญิงทรงเป็นกำลังใจให้หม่อมฉัน นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้ทรงทำแล้วพระเจ้าค่ะ มาดูตรงนี้กันดีกว่า ทรงจำได้ไหมว่า
วัวบ้าวิ่งเข้ามาจะขวิดข้าตรงนี้ แล้วก็มีชายคนหนึ่งโดดเข้ามาขวางไว้ ต่อยวัวบ้าด้วยหมัดเดียว จนตายก่อนจะหันมายิ้มให้แล้วพูดว่า
ปลอดภัยแล้วแม่หญิง <laughs> ตอนนั้นหม่อมฉันยังไม่รู้ว่าองค์หญิงเป็นใคร
แต่ก็ยังกล้าเข้ามาช่วยข้าได้ ข้าประทับใจตั้งแต่วันนั้น
หม่อมฉันก็รักองค์หญิงทันทีที่สบตากัน ไม่รู้ว่าแก้วดวงนี้อยู่สูงเกินฝัน แต่ก็มุ่งมั่นปีนป่ายขึ้นมาหา
แต่ที่ท่านไม่รู้ก็คือ แก้วดวงนี้ พร้อมที่จะโน้มลงมาตลอดเวลา ยังมีรูปท่านที่ข้าวาดไว้อยู่ใต้หมอนจนทุกวันนี้
ไอ้คำลือจะมีโอกาสหรือวาสนาได้เห็นไหมเนี่ย
ข้าจะให้ท่านดู เมื่อเราอยู่ด้วยกันในคืนนี้
องค์หญิง นี่คือวัดที่หม่อมฉันเคยพักอาศัย
ท่านอาจไม่รู้ก็ได้ว่า ดวงแข เคยพาข้ามาตามหาท่านที่นี่
ไอ้คำลือนึกไม่ถึงเลย ว่าตัวเองจะมีวาสนาถึงเพียงนี้
แต่ก็คลาดกันทุกที ได้พบแต่พระชราเคยเป็นขุนศึกของเจ้าพ่อชื่อว่าคำปัน
นั่นคือครูบาคำปัน ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการศึกให้หม่อมฉัน เราจะได้กราบท่านด้วยกันนะวันนี้
หลวงตารอพี่คำลือกับองค์หญิงอยู่แล้ว เข้ามาข้างในได้เลยจ้า เฮ้ย พระเจ้าค่ะ
ลำบากนะก็พูดกับข้าเหมือนคนธรรมดาก็ได้นะคำสอย หลวงตารู้ได้ยังไงว่าฉันจะมาถึงได้รอคอยอยู่อย่างนี้
หลวงตามีความพิเศษเหนือใคร เพียงแต่ท่านไม่โอ้อวดเท่านั้น
งั้นก็ดีนะสิเราอาจจะถามถึงเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้หรือวันหน้าก็ได้นะ ข้าจะกราบขอร้องท่านให้เมตตา
ถ้างั้นเราเข้าไปในโบสถ์กันดีกว่า ก้าวข้ามธรณีประตูช้าๆอย่าเหยียบลงไป
เจ้าแม่เคยสอนไว้ข้าจำได้ว่าเหยียบแล้วจะโชคร้าย
อย่างน้อยก็อาจจะสะดุดหกล้มหัวทิ่มก็ได้พระเจ้าค่ะ
พี่คำลือกับองค์หญิงก้มลงกราบพระประธานในโบสถ์ก่อนที่จะหันมากราบหลวงตา เห็นแล้วไอ้คำสอยนึกถึงคู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ แต่ตาข้าฝาดไปหรือเปล่า ที่เห็นหลวงตามีน้ำตาคลอเบ้าตอนที่มองพี่คำลือนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้า
กระผมพาองค์หญิงมากราบหลวงตาขอรับ
เจริญพรเถอะโยม อาตมายินดีที่เห็นโยมกับไอ้คำลือในวันนี้
หลวงตาจะได้เห็นอีกหลายหนเจ้าค่ะ ดวงแก้วกับคำลือ จะขอประวารณาเป็นโยมอุปถากของหลวงตาตลอดไปเจ้าค่ะ
แต่ต้องผ่านศึกใหญ่ครั้งนี้ไปให้ได้ก่อนขอรับหลวงตา
เจ้าเข้ามาใกล้ๆข้านี้ ข้าอาจจะไม่มีของดีให้ แต่สิ่งที่เจ้าจะทำก็นับว่าเป็นความดีอันยิ่งใหญ่ และชาวเคลางทั้งหลายจะระลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าตลอดไป
หมายความว่า เมืองเขลาง จะคงอยู่อย่างปลอดภัยใช่ไหมเจ้าคะหลวงตา
อาตมาขอให้โยมสมปรารถนา
งั้นก็หมายความว่า คำลือปกป้องบ้านเมืองได้สำเร็จนะสิ เจ้าพ่อเจ้าแม่ทรงทราบคงจะดีพระทัย เรารีบกลับไปกราบทูลกันดีไหม
รอให้ผ่านวันพรุ่งนี้ไปก่อนเถอะนะองค์หญิง
ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน อาตมาทำได้เพียงแค่ให้พรเท่านั้น ไอ้คำลือก้มหัวมาข้าจะรดน้ำมนต์ให้
ขอรับหลวงตา
หลวงตาประพรมน้ำมนต์และสวดอวยพรให้ แต่ทำไมไอ้คำสอยฟังแล้วรู้สึกโหยหวนเหมือนชวนให้ร้องไห้อย่างนี้
พวกเองช่วยกันเก็บกวาดเศษหินที่มีคมตามพื้นตรงช่องหน้าผานี้ออกไป ท่านคำลือจะได้ยืนหยัดอย่างปลอดภัยไม่เผลอเหยียบเขาได้
ขอรับท่านขุนศึก
ทหารเก็บกวาดเศษหินกันใหญ่ พื้นที่ที่เคยขรุขระก็กลับกลายเป็นราบเรียบจนยืนได้สบาย
ย้ายให้หมดเลยให้ลื่นๆ
นี่เป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถทำให้แก่คำลือได้พระเจ้าค่ะ แต่มันช่างน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขากำลังจะทำให้กับชาวเขลางนครอย่างนี้
ข้าว่าเราทำดีที่สุดแล้วล่ะ
ความจริงหม่อมฉันอิจฉาขุนศึกคำลือนะ
เรื่องอะไรไปอิจฉาเขาล่ะ ท่านนี่ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมเลยนะ
อย่าเพิ่งเข้าพระทัยผิดสิพระเจ้าค่ะ ที่หม่อมฉันทูลว่าอิจฉาก็เพราะว่าท่านคำลือให้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดสนิทแนบกับองค์หญิงดวงแก้วในราตรีนี้
อ๋อ ที่แท้ท่านก็อยากอยู่ใกล้ชิดเจ้าพี่
ไม่ใช่อย่างนั้น หม่อมฉันหมายถึงตัวเองยังไม่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดองค์หญิงดวงแขในยามค่ำคืนบ้างต่างหากพระเจ้าค่ะ
อยู่แล้วจะทำอะไรได้ เดินยังไม่ค่อยจะไหว เลือดยังไหลซิบๆอยู่ตามรอยแผลเลยเห็นไหม
แต่ถ้าได้อยู่ด้วยกันหม่อมฉันสู้ตาย
บ้า พูดออกมาได้ แต่เอ๊ คืนนี้ข้าจะนอนไหนล่ะ ต้องยกห้องให้เจ้าพี่ซะแล้วนี่นา อย่ามาทำตาวิบวับชวนเชิญข้าอย่างนี้นะ ไม่สำเร็จหรอกย่ะ
องค์หญิงพระทัยร้าย
ถ้าเราต้องตายด้วยกัน ข้าจะยอมตายในอ้อมแขนของท่าน ข้าสัญญา